พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พระที่ทุกคนศรัทธาทุกคนเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์สำหรับ พระสมเด็จ องค์นี้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระชัดเจน องค์นี้เป็นองค์ที่ผมแขวนบูชามา ไม่ต่ำกว่า 20 ปีครับ เราได้เห็นการงอกการฟูที่เนื้อเราได้เห็นมวลสารที่มีการย่อยสลายมีการยุบมีการย่นทำให้เห็นโพรงทำให้เห็นร่องรอยการแตกการลานที่ผิวพระเนี่ยครับ ลักษณะแบบนี้มันเหมือนกับว่าเราได้หยิบเปลือกหอยเราได้หยิบก้อนหินมาส่องขยายดูเลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับลองหากล้องกำลังขยายสูงมาขยายดูการเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระกันนะครับ